ครับในคลิปนี้เราก็จะมาฝึกร้องเพลงนะครับลาวเสี่ยงเทียนอัตราจังหวะ2ชั้น นะครับตบจังหวะแล้วก็ฝึกร้องโน้ตนะครับส่งมาเป็นคลิปให้ครูนะครับเป็นงานที่2นะครับผมลองดู เลโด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 ลาลาลาซอนลาโดซอนฟามี เลซอนลาซอนซอนลาซอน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 ลาลาลาซอนลาโดซอนฟามี เลซอนลาซอนซอนลาซอนมีซอนเลมีซอนโดเลมีเลโดลา โดลาซอนมีซอนลาโดเลมีเล โดมีเลโดมีโดเลมีเลโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดเลมีเลโด ครับผมเราอาจจะฝึกร้องแค่วรรคแรกกับวรรคที่2ก่อนก็ได้นะครับแล้วส่งมาเป็นคลิปแบบง่ายๆนะครับแต่ว่าต้องเคาะจังหวะและร้องโน้ตให้ถูกนะครับผม เดี๋ยวครูจะลองร้องให้ฟังอีกทีนะครับเวลาอัดคลิปมาส่งนะครับ เลโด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 ลาลาลาซอนลาโดซอนฟามี เลซอนลาซอนซอนลาซอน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 ลาลาลาซอนลาโดซอนฟามี เลซอนลาซอนซอน ประมาณนี้นะครับผม ลองฝึกร้องดูนะครับแล้วลองส่งคลิปความยากก็คือเรื่องของการเคาะจังหวะนั่นเองนะครับลองนักเรียนลองทำความเข้าใจกับมันดูนะครับผม โอเคในสัปดาห์นี้นะครับลองฝึกดูนะครับผมในลักษณะของการอ่านโน้ตดนตรีไทยบ๊ายบาย